กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม GTA V นะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับรถที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นรถที่กำลังฮิตในปัจจุบันในประเทศไทยเรามากเลยนะทุกคนนะวัยรุ่นเนี่ยเราขี่เยอะมากเลย ออกไปท้องถนนเนี่ยจะเห็นได้ง่ายมากเลยนะผมนะก็คือรถคันนี้นั่นเองนะฮะ Giorno นั่นเองนะทุกคนนะซึ่งรถคันนี้ผมบอกได้เลยว่า มีคนขี่เยอะมากในประเทศไทยนะทุกคนแล้วก็จะนำมาแต่งทรงแบบนี้เลยนะทุกคน แต่ถ้าเห็นบางคันเนี่ยจะแต่งสวยมากเลยนะทุกคนนะ นี่ก็จะเป็น mod รถ Giorno ของพี่คนนี้เลยนะทุกคนนะเหมือนเดิมเลยนะทุกคนเขานำมาให้ผมรีวิวนะทุกคนนะเขานำมาให้ผมรีวิว2คันนะทุกคนนะจะเป็นตัว Giorno กับตัว Lead นะทุกคนนะแต่ผมจะมารีวิวตัว Giorno ก่อนละกันนะทุกคนนะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูภายนอกของคันนี้กันก่อนดีกว่านะทุกคนนะผมว่าแกทำได้มาเหมือนมากเลยนะทุกคนแบบ เหมือนรถจริง ๆ เลยอ่ะทุกคนดูคือทรงมันได้มากเลยนะ แล้วก็มาดูหน้าปัดนะดูดิหน้าปัดตรงนี้ยิ่งเหมือนทุกคนแต่ผมไม่มั่นใจนะว่ามันขึ้นหรือเปล่าผมไม่ได้สังเกตฮะนี่มีไฟต่ำไฟสูง มีแต่มีอะไรโอ้โหแกทำได้ออกมา เหมือนนะผมว่าผมชอบมากคันนี้ คือเหมือนแบบบอกไว้เลยว่าเหมือนมากแบบมันไม่โครงกระดูกอะทุกคนจริงๆรถคันนี้มันก็ไม่โครงกระดูกหรอกฮะ โอเค แต่รวมๆผมว่าดีนะทุกคนนะภายนอกรวมๆดีมากเลยทุกคนผมชอบฮะผมชอบรถคันนี้โอเค แล้วก็การขับขี่นะทุกคนนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าการขับขี่เป็นยังไงนะครับผมนะโอเค ส่วนเสียงนะทุกคนนะก็จะใช้อะไรล่ะ ก็จะใช้เป็นเสียงของเวฟนะทุกคนนะพี่แกบอกว่ามัน จะใช้เป็นเสียงตัวนี้นะผมก็เลยอ่ะลงเป็นเสียงตัวนี้มาเลยแล้วกันแกให้มาด้วยนะทุกคนนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนนะในการขับขี่ของ Giorno ของคันนี้นะทุกคนนะผมว่าเท่ดีนะทุกคนนะผมชอบทุกคน ดูดิ ไอ้เหี้ย Giorno in New York ทุกคนไม่ใช่ in New York ดิ in Los Santos ทุกคนโอ้โหแบบโคตรเท่ทุกคนดูฮะโอ้โห คือดีนะเว้ยทุกคนดูดิ ไอ้เหี้ยแบบเหมือนอะ แกแบบแกเก่งมากทุกคนผมแนะนำเลยนะใครอยากได้คือเดี๋ยวผมต้องย้ำก่อนแล้วกันนะทุกคนนะว่า mod คันนี้ไม่ใช่ mod ฟรีนะทุกคนนะเป็น mod ซื้อนะอู้ชิบหาย มันเป็น mod โอ้โหรถไปไกลเลยทีนี้ มันเป็น mod ซื้อนะทุกคนนะสำหรับรถคันนี้นะทุกคนผมมองข้อเสียออกอีกอย่างหนึ่งได้เลยนะทุกคนนะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยข้อเสียเลย คือเราชนนิดๆหน่อยๆเนี่ยคือเห็นไหมควันมันขึ้นละมันค่อนข้างที่จะพังง่ายนะทุกคนอันนี้ผมไม่รู้นะว่า มันเป็นที่รถหรือว่าเป็นที่แกตั้งมานะ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันชนนิดๆหน่อยๆมันก็พังง่ายทุกคนคนแบบข้อเสียตัวนี้นะทุกคนนะ ส่วนข้อดีของมันนะคือดีอ่ะข้อดีของมันก็คือดีสวยแล้วก็แบบเลี้ยวง่ายนะทุกคนนะนี่คือแบบ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นคุณพี่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเรามาดูเข็มไมล์ดีกว่านะเข็มไมล์เราไม่รู้ว่า มันวิ่งไหมเข็มไมล์เหมือน เข็มไมล์มันวิ่งเปล่าวะ อันนี้ไม่มั่นใจนะทุกคนนะแล้วคือประเด็นเทเวอร์มึงใส่หมวกทำไมเดี๋ยวเราต้องถอดหมวกออกก่อนนะโอเคพี่เทเวอร์ถอดหมวกละเดี๋ยวเรามาดูนะทุกคนนะว่ามันขึ้นหรือเปล่า มันมองไม่เห็นนะทุกคนมันมองไม่เห็นว่ามันขึ้นหรือเปล่า เอาไงดี ไม่มั่นใจนะทุกคนผมคิดว่าไม่น่าจะขึ้นนะทุกคน โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูเดิมๆมาเลยดีกว่าเดี๋ยวถ้าจะให้มันแบบทดสอบได้มีประสิทธิภาพเนี่ยเราต้องไปทดสอบอยู่ที่ นี่เดี๋ยวผมไปทำการโหลด mod ทางตรงมาแล้วทุกคนก็จะเป็นตัว LONG long track นะทุกคนนะ LONG TRACK นะทุกคนนะ long track กูเขียนถูกหรือเปล่าวะเนี่ย long track 1นะทุกคนนะผมลืมเติมเลข1เข้าไปทุกคน <laughs> ชิบหายโอเคก็สนามทดลองประลองความเร็วก็จะอยู่ที่สนามบินนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะ teleport ไปกันเลยดีกว่านะฮะโอเคแล้วคือกูติดดาวได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นคุณพี่ ผมแค่จะเข้ามาประลองรถเฉยๆนะ เดี๋ยวมาไงไม่มาแบบน่ากลัวมากทุกคนนี่ไงทุกคนโอเคสนามประลองรถเราอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะทำการ warp ไปนะทุกคนนะเพื่อที่จะให้มันเร็วนะคือโหดูดิคือทางมันประมาณ10โลได้มั้งถ้าจำไม่ผิด10หรือ20โลนี่แหละ โอเคเรามาถึงไปที่เรียบร้อยตำรวจก็ให้มันถ้ามันอยากมาให้มันมาเลยฮะซึ่งมันไกลมากเลยนะแถวนี้ <laughs> มันไกลมากทุกคนโอเคมาทุกคนเอ้ยเหมือนจะเปิดไฟเลี้ยวได้ด้วยฮะใช่ไหม มันเปิดไฟเลี้ยวได้ด้วยทุกคนโอเคไม่เป็นไรมาทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะผมนะเดิมๆสำหรับรถ Giorno คันนี้นะว่ามันจะเร็วแรงทะลุนรกแค่ไหนนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะทุกคนนะอันนี้แบบเดิมๆนะมาที่ 2 1 let's go ไปแล้วผมจังหวะนี้พี่เดเวอร์กับ Giorno in Los Santos ไปแล้วทุกคนเกียร์หนึ่งจะอยู่ที่160หรือว่ามีเกียร์เดียววะ อ๋อมันเป็นรถอันนี้ทุกคนมันเป็นรถสายพานเว้ยมันไม่มีเกียร์มันก็จะบิดไปได้เรื่อยๆเลยเว้ยผมลืมทุกคนขออภัยด้วยอ่ะผมหมอบด้วยอันนี้คือหมอบแล้วนะ อันนี้คือมึงหมอบแล้วใช่ไหม <laughs> อันนี้คือหมอบแล้วใช่ไหมหมอบไปแหละไปให้ทุกคนตอนนี้ก็จะวิ่งอยู่ที่190น่าจะตันอยู่ที่190ไหมทุกคนผมคิดว่าประมาณนั้นนะ น่าจะตันอยู่ที่ตันอยู่ที่190นานขนาดนี้แล้วมันเหมือนความเร็วมันจะไม่ขึ้นเลยทุกคนไหนลองยกล้อดิยกล้อขึ้นอยู่นะทุกคนนะความเร็วขยับอยู่ทุกคนความเร็วก็ไปได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนถ้าเกิดเรายกล้อนะแต่ถ้าไม่ยกล้อเนี่ยก็ความเร็วมันจะ drop ลงมาอยู่ที่ max speed อยู่ที่190นะทุกคนนะถ้าเราไม่ยกล้อนะทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับรถ Giorno แล้วผมก็ยังไม่มั่นใจด้วยว่าของแต่งมันมีเยอะหรือว่ามีน้อยขนาดไหนนะทุกคนนะโอ้โหมึงพยายามมากเลยนะมึงนะกูมาลองรถนะเว้ย <laughs> มึงกูมาลองรถมึงยังตามจับกูได้นะนี่หายเฮ้ยมันสีอะไรวะเนี่ยมันสีดำสีเขียววะมองแบบนี้เหมือนสีเขียวเลยทุกคน ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ Giorno แบบเดิมๆนะทุกคนก็จะอยู่ที่190ได้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราลองเอาไปที่ร้านแต่งกันดูนะทุกคนนะก่อนที่จะเข้าร้านแต่งเนี่ยกูต้องดับดาวก่อนใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันเข้าร้านแต่งไม่ได้นะฮะโอเคไปที่ร้านแต่งกันเลยดีกว่านะทุกคนนะเดี๋ยวเอาเป็นร้านแต่งตรงไหนดีเอาเป็นตรงนอกเมืองตรงนี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะเป็นร้านช่างอั๋นนะทุกคนโอเคมาอุดหนุนแกกันหน่อยละกันนะฮะมาไหนลองดูดิมีของแต่งอะไรบ้างสำหรับ Giorno คันนี้นะทุกคนนี่ยกล้อเข้าเลยฮะอู้16อย่างก็ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคนนะ16อย่างสำหรับมอไซค์นี่เยอะมากเลยทุกคนอันนี้น่าจะเป็นอะไรอ๋อ ไอตัวกันตกทุกคนกันตกสีดำไหนจะเป็นคาร์บอนด้วยฮะแล้วตรงนี้ล่ะเหมือนจะเปลี่ยนสีด้วยฮะใช่ไหม ตรงนี้อ๋อมันเป็นที่พักเท้าทุกคน เป็นแบบคาร์บอนทุกคนแล้วก็เครื่องนะใส่ไป max speed โอ้ เปลี่ยนท่อด้วยทุกคน ว้าวสวยดีเลยทุกคนอันนี้ล่ะ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงนี้มันอ๋อ นั่นมันจะเป็นในส่วนของที่ไอเขาเรียกว่าอะไรใบพัดข้างในมันนะทุกคนนั่นแหละโอเคแล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้กันสะบัดเหรอว้าวมึงใส่กันสะบัดมาด้วยแจ๋วว่ะทุกคนอันนี้เสียงแต่ไม่เอานะฮะแล้วก็ไฟโอเคเป็นไฟซีนอนใส่เข้าไปเลยฮะโอเคอันนี้น่าจะเป็นป้ายทะเบียนนะแต่ว่ามันไม่ขึ้นนะทุกคนโอเคแล้วก็สีนะทุกคนนะมาเดี๋ยวเรามาลองสีกันเลยดีกว่าว่าสีในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นสีอะไรนะทุกคนนะก็คือมันแล้วแต่คนนะทุกคนนะแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะก็จะเป็นสีเขียวนะทุกคนนะประมาณสีเขียวประมาณเนี้ยประมาณนี้ทุกคน คือรถของพี่ผมก็มีนะแกก็ใส่เป็นสีเขียวแบบนี้เลยทุกคนมันก็แล้วแต่คนด้วยทุกคนแต่เท่าที่ผมเห็นประจำเลยก็จะเป็นสีเขียวนะทุกคนมันสีเขียวยังไงนะสีเขียวประมาณนี้แหละทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะแต่งเป็นสีเขียวก็แล้วกันนะทุกคนนะโอเคใครอยากได้เป็นสีไงก็ลองโหลดแล้วก็ลองไปแต่งเอาก็แล้วกันนะทุกคนนะแล้วก็ลองไปติดต่อพี่แกนะผมลืมทุกคนต้องไปติดต่อนะผมไม่สามารถให้ฟรีได้นะทุกคนนะให้ฟรีไปผมเกมเลยนะทุกคนโอเคอันนี้จะเป็นในส่วนของแฮนด์นะทุกคนแฮนด์ผมจะเอาเป็นสีดำเนาะ เอาเป็นสีดำแล้วก็ตัวนี้ ใส่ไปอันนี้ก็ใส่ไปเต็ม speed ฮะอันนี้เทอร์โบเว้ยมีเทอร์โบด้วยเหรอ ล้อจะไม่เปลี่ยนนะทุกคนนะจะเป็นล้อดั้งเดิมเลยนะทุกคนโอเคถ้าเราไม่เปลี่ยนล้อเนี่ยก็จะเป็น แบบนี้เลยนะเหมือนล้อจะมันจะไม่ให้เปลี่ยนด้วยฮะโอเคของแต่งก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนนะ โดยรวมๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนในส่วนของที่พักเท้าแล้วก็ที่จับกันตกนะทุกคนแล้วก็จะเป็นในส่วนของแฮนด์นะทุกคนนะแล้วก็ท่อนะทุกคนซึ่งท่อแบบเท่มากทุกคนนะดูฮะโอ้โหท่อแบบสายซิ่งเลยทุกคนมา ผมว่าความเร็วน่าจะพุ่งปี๊ดเลยทุกคน ผมบอกไปแค่นั้นแล้วเฮ้ยมีเกียร์2ด้วยป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงมึงเป็นรถสายพานมีเกียร์ได้ไงวะเนี่ย <laughs> เป็นรถสายพานมีเกียร์ได้ไงวะโอเคทุกคนพร้อมหรือยังที่จะไปประลองความเร็วทุกคนเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปประลองความเร็วที่สนามแข่งเรามาประลองความเร็วอยู่ที่ตรงนี้ตรงเดิมเราเลยดีกว่านะทุกคนนะเราจะมาทดสอบความเร็วรถกันก่อนดีกว่านะทุกคนเพราะว่าผมเคยบอกท่านผู้ชมว่าผมจะลงสนามตัวนี้มาใช่ไหมไม่เคยลงสักทีฮะแล้วทีนี้ผมมาลงแล้วทุกคนมันมาแล้วผมก็เลยได้จัดมันมาเล่นสักทีทุกคน โอเคเรามาถึงสนามประลองของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะผมคิดว่าน่าจะ200 up ทุกคนใช่200 up แน่นอนเพราะว่าไปเปลี่ยนเครื่องไปเปลี่ยนอะไรมาค่อนข้างเยอะเลยทุกคนเฮ้ยแล้วทำไมมันเปื้อนวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมซ่อมก่อนแล้วกันเนาะโอเคมา ทุกคนผมพร้อมแล้วทุกคนมาที่ 2 1 let's go ไปแล้วผมจังหวะนี้นะทุกคนมีถึงเกียร์ไหนมีถึงเกียร์2เพิ่มมาเป็นเกียร์2นะทุกคนนะจากเกียร์1นะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูว่าความเร็วมันจะ พุ่งปี๊ดแค่ไหนนะดูเหมือนความเร็วมันจะขึ้นไม่ค่อยเยอะนะทุกคน เหมือนจะช้ากว่ายังไม่แต่งหรือเปล่าวะเนี่ย ใช่ไหม ทำไมมันความเร็วมันขึ้นช้ากว่าเดิมวะ ปกติ190นะทุกคนแต่ว่าอันนี้ จริงจังปะเนี่ย ไม่ถึง190หรอ โอ้พระเจ้าเป็นไปได้ไง แล้วทำไมตอนแต่งแม่ง190ทุกคนแต่ตอนไม่แต่งทำไมความเร็วมัน drop วะทุกคนเดี๋ยวนะแปลกทุกคนความเร็ว drop ว่ะ มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ มันไปอัปเกรดเครื่องมันควรที่จะเร็วขึ้นไหมอันนี้มัน174มันช้ากว่าเดิมเลยทุกคน เฮ้ยเป็นไปได้ไง มันควรจะแรงกว่าเดิมใช่ไหมแต่นี่ ทำไมมันช้ากว่าเดิมวะ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โหต้องยกล้อช่วยทุกคนต้องยกล้อช่วยแล้วแบบนี้ไม่ไหวทุกคน นี่ปกติมันต้อง190ถ้าไปแต่งเติมเครื่องมาใหม่เนี่ยมันจะต้องแบบ200 up ทุกคนแต่อันนี้มันไม่ใช่ว่ะทุกคนมัน174ทุกคนมันตันอยู่ที่เท่านั้นทำไมมันตันเท่านั้นวะ ผมว่าน่าจะต้องได้โมเครื่องถ้าเกิดไปแข่งไม่น่าไหวว่ะทุกคน นั่นแหละทุกคนนะไปแต่งมาผมแปลกตรงที่ว่าทำไมความเร็วมัน drop ลงวะทุกคน drop ลงเยอะเลยนะจาก190เหลือ174อะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาโมดีกว่าฮะไม่โมเราไม่สามารถไปแข่งกับใครได้นะเนี่ย <laughs> บอกไว้เลยว่าแข่งไม่ได้ทุกคนโอเคเมนู custom เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาอย่างละ2แล้วกันเนาะอย่างละ2นี่ก็เร็วนะทุกคนนะแล้วก็ top speed นี่อยู่ที่350เลยแล้วกันโอเคเพราะว่าระดับ2นี่ก็เร็วปี๊ดเลยทุกคนมาเนี่ยเรามาลองดูฮะไปฮะนี่มันต้องแบบนี้เว้ย นี่แหละมันต้องพุ่งปี๊ดแบบนี้เลยนี่มันต้องเร็วขึ้นเนอะทุกคนมันต้องเร็วอ่ะอย่างน้อยก็200ก็ยังดีอ่ะทุกคนดีกว่ามันแบบโอ้โหอะไรกูไปแต่งมาแม่งช้ากว่าเดิมอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเว้ย นี่เท่านี้ก็ยังช้าอยู่นะทุกคนนะงั้นเดี๋ยวจะปรับไปสักประมาณ ไหนดีประมาณ5ไหมผมว่า5กำลังพอดีสำหรับตัว Giorno ตัวนี้นะ จริงๆอ่ะระดับ5นี้ก็ถือว่าเร็วแล้วนะทุกคนนะมันไม่ควรเกิน5นะทุกคนนะแต่ว่าอันนี้ผมรู้สึกว่าปรับไปที่2แล้วมันยังช้าอยู่เลยทุกคนโอเค5รู้สึกว่ามันพุ่งปี๊ดเลยทุกคน โอเคประมาณนี้แหละทุกคนผมว่ากำลังดีเลยทุกคนมันเวอร์เกินไปไหมสำหรับผมว่าไม่เวอร์นะทุกคนนะหรือเปล่าไม่รู้ ก็น่าจะโอเคนะทุกคนนะโอ้โหเชี่ยอะไรเนี่ยลีดมึงวิ่ง300จะบ้า <laughs> ลีดวิ่ง300ไม่ใช่ลีดอีกพูดผิดขอโทษนะ Giorno วิ่ง300อ่ะทุกคนอะไรกูจะบ้าวะเนี่ย ผมว่ามันเวอร์เกินทุกคนผมว่าผมขอปรับอยู่ที่ประมาณสัก ประมาณ3ดีไหมเอ้ยเดี๋ยวประมาณ3กำลังโอเคนะทุกคนนะ นี่ประมาณ3แล้วกันโอเค3กำลังพอไปได้นะทุกคนนะนี่ฮะมันไม่ได้ช้าแล้วมันก็ไม่ได้เร็วเกินไปนะทุกคนผมว่ากำลังดีเลยระดับ3นี้200กว่าๆนี่กำลังโอเคฮะ ประมาณเนี้ยประมาณ240เนี่ยประมาณ250 200กว่าๆก็กำลังแบบพอใช้ได้นะทุกคนโอเคนี่ประมาณนี้เลยทุกคน โอเคเราต้องไปประลองใน map จริงๆแล้วทุกคนในการแข่งขันเอ้ยเดี๋ยวเกือบตกน้ำใช่ไหมเราต้องไปประลองจริงๆแล้วทุกคนเราถึงจะได้รู้ว่า Giorno คันนี้เราเนี่ยจะสามารถสู้ใครได้หรือเปล่าหลังจากที่เราไปโมเครื่องมานะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะไปสนามนี้ดีกว่าเนาะมันถึงจะสมจริงมากกว่านะทุกคนเพราะว่ามันจะมีเป็นสนามให้เราด้วยเนาะโอเค teleport ไปเลยนี่ฮะโอเค รอคู่แข่งมานะทุกคนนะตอนนี้คู่แข่งเราก็กำลังจะทยอยพากันมานะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงคือผมหงุดหงิดมากเลยเวลาจะแข่งรถเนี่ยไอ้เครื่องบินนี่มันมาประจำเลยทุกคน มานี่มางั้นมึงมาจอดตรงนี้เลยแล้วกัน นี่มึงมาจอดอยู่บนหลังคานี่เลยฮะ โอเครออยู่นี่แหละไอ้น้องโอเค กดจอยฮะ ไหนเอาอะไรระเบิดอะ น่าจะเป็นเครื่องบินนะทุกคนโอเคดีแล้วให้มันระเบิดไปเถอะ โอเคตอนนี้เรากำลังรอคู่แข่งนะทุกคนนะดูจาก minimap นะทุกคนคู่แข่งเรากำลังมานะทุกคนนะมาถึงเราจะได้แข่งเลยเหรอรู้สึกว่าไอ้ตัวนั้นมันไปก่อนแล้วทุกคน เราจะได้เจอไหม คู่แข่งจริงทุกคนคู่แข่งเราจริงฮะ มาถึงเรามาใส่กันเลยเหรอไอ้น้อง มาเลยโอเคพี่พร้อมวัดทุกระดับ พี่พร้อมวัดทุกระดับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทำไมกู burn ยางแล้วความร้อนมันตกต่ำวะเนี่ย อะไรของมันวะโอเค three two one let's go ไปแล้วผมจังหวะนี้โอ้โหทุกคนโอ้พระเจ้าแม่งโคตรเร็วว้าวโคตรสุดทุกคนแต่เรายังไม่เจอที่แบบ รถที่มันเอาจริงไงทุกคนหรือว่าความเร็วมันเวอร์เกินไปวะทุกคนอุ้ยเดี๋ยวอุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมว่าความเร็วมันน่าจะเวอร์เกินทุกคน ใช่ไหมความเร็วเวอร์เกินไปไหมอันนี้ไม่ทราบนะทุกคนนะโอ้ชิบหายโอ้โห มึงจะมา spawn แบบนี้มึงไม่ได้นะเว้ย spawn แบบนี้ไม่น่ารักนะไอ้น้อง โอ้ทุกคนเหมือนเสียงจะ bug เลยว่ะทุกคน ล้มเมื่อกี้เสียง bug เลยฮะโอเคไม่เป็นไร มาเดี๋ยวเรามาขอแจมกับพวกนี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะ โอเคขออนุญาตแจมนะครับผม ขออนุญาตแจมนิดนึงนี่ โอเค มาเจ๊ผมพร้อมแล้ว ผมขี้เกียจรอแล้วเจ๊ผมอยากประลองความเร็วเจ๊นะที่ 2 1 let's go ปล่อยให้ออกไปก่อนเลยครับจังหวะนี้โอ้โห Giorno อะไรวะเนี่ยมันแรงมากทุกคนเฮ้ยมันใช่ Giorno หรือเปล่าวะเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นจรวดว่ะ Giorno อะไรมันเร็วขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหประมาณกี่วิวะเนี่ยน่าจะโอ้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 พระเจ้าโอ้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 โหดูดิเบรกไม่อยู่อะเร็วไม่เร็วคิดเอาทุกคนเบรกไม่อยู่เลยอะ <laughs> จนกระเด้งขึ้นอะทุกคน เร็วไม่เร็วคิดเอาฮะโอ้โหดูดิควันขึ้นเลยทุกคนนี่แหละมันค่อนข้างที่จะพังง่ายนะทุกคนนะถ้าใครเอาไปเล่นเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องการชนนะฮะมันก็เอาชิบหายอยู่ดีกระโดดเฉยเลยโอเคอ้าวโดดเร็วเกินทุกคนเร็วจนกระโดดอะ โอเค รู้สึกว่า มันมาอีกนะฮะเครื่องบินตัวนี้แล้วเราได้เจอหรือเปล่า ตอนนี้น่าจะไม่ใช่ อันนี้เรานะผมว่าคันนี้เร็วทุกคนผมว่าคันนี้เร็วไป ผมจะขอไปแจมด้วยฮะ อยากรู้ว่า รถเราเนี่ยไปโมมามันจะยังจะเร็วอยู่หรือเปล่านะทุกคนโอเคขออยู่กับพี่คนนี้แล้วกันเนาะ โอเคมา เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วพร้อมที่จะแข่งแล้วไอ้น้อง 3 2 1 let's go ไปแล้วผมจังหวะนี้โอ้โหทุกคนโอ้โหเปิดก่อนได้เปรียบทุกคนเปิดก่อนได้ปูดทุกคนอย่างนี้ก็ชนะดีทุกคนโอ้โหมันเวอร์เกินไปไหมทุกคนผมไม่รู้นะผมว่ามันน่าจะเวอร์อยู่แหละมั้ง นั่นแหละอู้คันนี้ คันนี้เร็วทุกคนแต่ถ้ามันไปไกลกว่านี้มันชนะผมไหมเนี่ยผมว่าเมื่อกี้มันกำลังไต่ตื้นผม มาค่อนข้างเร็วมากเลยทุกคน เฮ้ยเอาอยู่นะเรื่องเอาเรื่องอยู่นะคันนี้เนี่ย แน่นอนอยู่ทุกคนโอเคไปเดี๋ยวจะแข่งอีกสักคันสองคันนะทุกคนนะเครื่องบินเกิดนั่นกูว่าแล้วประจำเลยชิบหาย โอเคมาเดี๋ยวเราจะ อยู่แบบดีๆละเราจะไม่ไปแจมละเดี๋ยวเราจะรอคู่แข่งนะทุกคนนะงั้นเดี๋ยวผมขอท้าเลยแล้วกันมีเครื่องไหนไม่ใช่เครื่องดิมีคันไหนน่าสนใจบ้าง เอาคันไหนดีวะเอ้ยคันนี้คันสปอร์ตดีว่ะ คันนี้ดีไหมหรือว่าคันนั้นเอาเป็นคันนี้เลยแล้วกันนะทุกคน นี่เราท้าได้นะฮะโอเคท้าไปเลย มาเรารอคิวแค่นั้นแหละทุกคน Giorno ใส่กับรถสปอร์ตทุกคน สปอร์ตหรือซุปเปอร์คาร์วะสักอย่างนั่นแหละมารอฮะรอคิวรอคิว โอเคถึงคิวเราแล้วทุกคน มาฮะรถคันนี้ที่เราท้าจริงๆด้วยฮะ ครั้งนี้เราอยู่เลนขวาว่ะทุกคนไหนมาลองดูเฮ้ยมึง warp มาไงวะเนี่ย ใจเย็นนะพี่ โอ้โห warp มาซะผมตกใจเลย เอาไปไหนแล้วนะรู้สึกว่ามันแปลกๆนะทุกคนพวกเนี้ย แปลกๆยังไงก็ไม่รู้เสียงมัน bug เลยทุกคนเสียงมัน เป็นไรก็ไม่รู้ โอเคมา พร้อมละพร้อมละพร้อมละพี่จัดองศารถให้ดีจัด position รถให้ดีพี่ โอเคพี่เหลื่อมผมไปค่อนข้างไกลประมาณนี้มาเจ๊ three 2 1 let's go ไปแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โหดูดิผมอ่อนให้มันเลยนะเนี่ยผมอ่อนให้มันเลยนะเนี่ยผมยังไม่ได้ไปบิดสุดเลยนะเนี่ยดูฮะดูฮะดูฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหชิวๆทุกคนชิวๆชิวๆชิวๆฮะผมชนะชิวๆเลยแบบเนี้ย ชนะชิวๆชนะชิวๆฮะชนะชิวๆโอ้โหชิวๆเลยทุกคน อะไรกันเนี่ยมันโอ้โหมัน หน่อมแหนมมากทุกคน <laughs> รู้สึกว่าหน่อมแหนมมากทุกคนหรือว่าผมปรับเกินไปวะทุกคนผมว่ามันไม่น่าจะเกินไปนะยังไม่เจอรถที่มันแรงเฉยๆฮะจริงๆก็อยากลองกับคันนั้นใหม่นะทุกคนนะ ไอ้คันที่มันเนี่ยมันผมหามันก่อนแล้วกันนะ มันมาหรือยังวะ มันมาหรือยังเอ่ยน่าจะยังไม่มานะทุกคน แต่มันไปไหนวะเนี่ยเหมือนจะเห็นรถอีกคันนึงอยู่นี่ไม่ใช่วะทุกคน ไอ้นี่เหรอไอ้นี่ก็น่าสนใจนะทุกคนนะไอ้นี่มันก็น่าสนใจอยู่คันนี้ ไหนเรามาดู2คันนี้กันดีกว่านะทุกคนว่า2คันนี้ใครจะชนะนะฮะเดี๋ยวไปนึงเอาเครื่องบินออกก่อน โอเค มา ระหว่างรถโบราณกับรถ น่าจะโบราณเหมือนกันไหมประมาณนั้นแหละ สองคันนี้ใครจะชนะนะทุกคนนะมาที่ 2 1 let's go ไปแล้วผมจังหวะนี้สองคันนี้ใครจะอยู่ใครจะไปฮะใครจะอยู่ใครจะไปฮะเหมือนจะคันเหลืองว่ะทุกคนผู้คันเหลืองเร็วอยู่นะ คันแดงเนี่ยกูรู้สึกว่าแบบ หน่อมแนมมากทุกคนไม่ทันเขาเลยชิบหายดูดิคันนี้โอ้โหไกลโขงเลยทุกคน ไกลโขงมากดูฮะโอ้โหระยะโอ้โห15วิอันนี้น่าจะประมาณ20วิได้มั้งเนี่ย ใช่ไหมโอ้โห18วิทุกคนโอ้โหช้ามากทุกคน มาน่าจะคิวเราแล้ว เราจะได้เจอกับคันที่ผมท้าไหมวะว่าแต่มันอยู่ไหนละ อ๋อนี่ไงโอเคมาฮะเดี๋ยวมาลองดูว่า เราจะสามารถชนะมันได้หรือเปล่านะฮะสำหรับรถคันนี้เท่าที่ผมเคยแข่งกับพวกแบบนี้มานะคือรถพวกเนี้ย มันจะเร็วมากเลยทุกคนมามึงออกมาไม่ได้ใช่ไหมมาช่วยมาเลยโอเค มา โอเค พี่แกตั้งสติได้นะฮะเมื่อกี้น่าจะเมาหนักทุกคนเมาหนักแน่นอนเลย มาเจ๊ผมพร้อมแล้วเจ๊ผมพร้อมแล้ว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  burn ยางรอเลยทุกคน burn ยางรอ พร้อมออกตัวที่ 2 1 let's go ไปแล้วผมจังหวะนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันอาจจะแบบทำท่าทุกคนต้นไม่ได้แต่ปลายจัดนะพวกนี้ผมบอกไปเลยฮะต้นไม่ได้แต่ปลายจัดมากฮะไปให้ออกไปก่อนเลยมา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 โอ้โหคุณรู้สึกแบบจ๋ามากทุกคน <laughs> เฮ้ยทำไมไม่เร็ววะปกติมันจะเร็วนะเว้ยพวกรถแบบเนี้ย แต่อยากเจอกับคันฟ้า แต่ว่าคันฟ้าแม่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ฮะ18 วิกับ19 วิฮะ นะทุกคนนะสำหรับการรีวิวรถในครั้งนี้นะครับผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะผมก็รีวิวมาค่อนข้างที่จะยาวนานพอสมควรแล้วนะทุกคนนะถ้าใครอยากรู้รายละเอียดกับรถคันนี้อีกนะทุกคนนะก็ลองติดต่อพี่แกไปดูนะทุกคนนะแล้วก็ติดต่อแล้วก็ซื้อไปดูนะทุกคนนะผมไม่มั่นใจว่าแกขายเท่าไหร่นะทุกคนก็ลองติดต่อไปก็แล้วกันนะสำหรับใครที่อยากได้ Lead in Los Santos นะทุกคนนะไม่ใช่ลีดเดี๋ยวโอ้ยเป็นอะไรกับลีดวะเนี่ยไอ Giorno Giorno นะทุกคนนะใครอยากได้ก็ลองติดต่อพี่แกไปดูเลยนะทุกคนนะผมบอกไว้เลยว่าลีดไม่ใช่ลีดอ่ะกูมาลีดอีกแล้ว Giorno คันเนี้ยผมว่ามันเหมือนมากเลยนะแกทำได้เหมือนมากทุกคนนะก็อย่างที่ผมบอกอยากได้ติดต่อพี่แกไปผมจะให้ Link Discord พี่แกไปแล้วกันนะก็สามารถกดเข้าไปที่ Discord หรือว่ากดไปที่ Link ที่ผมจะให้ไปมันก็จะเป็น Discord ของพี่แกก็ลองทักแชทพี่แกไปนะครับผมนะรูปแชทพี่แกเนี่ยก็จะเป็นรูปนารูโตะนะทุกคนนะสามารถทักแชทไปได้เลยถ้าอยากใครอยากได้ติดต่อ mod อะไรต่างๆนะทุกคนนะแกก็สามารถ ไม่ใช่แกก็สามารถสิแกก็รับลง mod เหมือนผมเลยนะทุกคนนะ mod ต่างๆที่แบบท่านผู้ชมขี้เกียจลงหรือว่าไม่อยากลงลงไม่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้แกก็รับเหมือนกันเลยนะทุกคนนะก็ลองติดต่อไปได้นะทุกคนนะโอเคก็สำหรับการรีวิวรถ Giorno ในครั้งนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวรถต่อๆไปนะทุกคนนะในคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวของลีดเลยนะทุกคนนะผมบอกไว้เลยว่าลีดเนี่ยก็เหมือนมากๆเลยนะทุกคนนะผมบอกไว้เลยว่าถ้าใครชอบเนี่ยก็ติดต่อพี่แกไปได้เลยและอยากรู้ว่าลีดมันเป็นยังไงก็รอผมรีวิวได้นะทุกคนนะในคลิปต่อไปนี่แหละทุกคนโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ see you again next video ฮะ โอ้โหชิบหาย